วันหนึ่งก็ประมาณ100กว่าหวี อย่างอื่นก็มีเผือกประมาณสัก70โลอะไรประมาณอย่างนี้ค่ะ มีเครื่องสลัดน้ำมันเพื่อรีดน้ำมันออก เราจับเนี่ยแทบจะไม่ติดมือแล้วมันก็จะกรอบนาน กว่าจะเกิดมันก็นานมากเลยวันหนึ่งก็ขายได้100-200เท่านั้นเอง คนยังไม่รู้จักเราและเราก็ยังอายด้วยเราเคยทำงานบริษัทไงเราก็อายกลัวๆกล้าๆการอายเนี่ยมันทำให้เราเสียโอกาสไปเยอะเลย ป้าติ่งนะคะกล้วยแขกพระราม5ค่ะขายมา16ปีแล้วค่ะเราเคยทำงานบริษัทแล้วก็พอดีว่าแต่งงานมีครอบครัวมีลูกก็เลยต้องออกมาดูแลลูกเองมาดูแลครอบครัวเองพอลูกโตแล้วไปโรงเรียนไปหมดแล้วเราก็เลยไม่อยากอยู่ว่างๆก็เลยอยากจะหาอาชีพหารายได้เสริมให้ครอบครัวด้วยค่ะ เป็นกล้วยแขกเพราะว่าพี่สาวมีหน้าร้านตรงนี้ขายอาหารตามสั่งข้าวแกงและน้าสาวมีสูตรกล้วยแขกอยู่แล้วส่วนเราอยู่ย่านนี้จะมีสวนกล้วยเยอะเราก็เลยเอามาลองดูเพราะว่าลงทุนน้อยๆก่อนกว่าจะเกิดมันก็นานมากเลยวันหนึ่งก็ขายได้100-200เท่านั้นเองแล้วเราก็ไม่ได้หยุดนิ่งนะคะเราก็ต้องคิดด้วยว่าเราควรจะพัฒนาของเรายังไงสูตรเราอร่อยไหมดีไหมดีแล้วหรือยังเสร็จแล้วพอสูตรมาลงตัวมันได้แล้วเราจะทำไงให้มันแตกต่างเราก็เลยมาได้เป็นเครื่องสลัดน้ำมันค่ะเราได้เกิดคนรู้จักมากเพราะไอ้เครื่องสลัดน้ำมันนี่แหละค่ะมันจะไม่อมน้ำมันเราจับเนี่ยแทบจะไม่ติดมือแล้วมันก็จะกรอบนานเราก็ขายธรรมดาแล้วก็ลูกค้าก็บอกว่าทำไมไม่ตั้งชื่อล่ะเขาจะได้จำได้ว่าซื้อจากร้านนี้ร้านนี้ไม่ผิดร้านเราก็เลยเอาลูกค้าบอกว่าก็เนี่ยอยู่ใกล้ๆสะพานพระราม5ก็เอาไปเลยชื่อกล้วยแขกพระราม5เราก็เลยเอาเลย ตอนนี้ในร้านเรามีกล้วยเผือกมันไข่นกกระทาแล้วก็เริ่มมีข้าวเม่าทอดราคาเริ่มต้น30 บาททั้งหมดเลยค่ะจุดเด่นของเราก็คือว่าเราดูแลเอาใจใส่สินค้าของเรานะคะของเราหลักๆเลยก็คือว่าเราจะขายของดีในราคาที่ย่อมเยาค่ะ วันหนึ่งก็ประมาณ100กว่าหวี อย่างอื่นก็มีเผือกประมาณสัก70โลถ้าหากว่าเป็นวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าช่วงเที่ยงก็จะมีกล้วยแขกอยู่9กระทะแล้วก็มีไข่นกกระทาอีกประมาณ 4-5 กระทะน้ำมันเนี่ยวัน2วันเราก็ต้องเปลี่ยนแล้วขึ้นอยู่กับการทอดมากทอดน้อยบางทีเราทอดไปนิดเดียวฝนตกเราต้องปิดร้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ระหว่างวันเนี่ยเราจะเติมน้ำมันเยอะมากไม่ต้องกลัวของเราเองก็จะมี4สาขานอกนั้นก็จะเป็นแฟรนไชส์อยู่ทั่วๆไปประมาณสัก25ค่ะขายแฟรนไชส์ 120,000 บาทได้ของทั้งหมด17 รายการให้ทุกอย่างเลยแค่คุณไปเอากล้วยมาแล้วก็เอาถังแก๊สอีกถังเดียวก็ลงมือทอดได้เลยแป้งก็ให้งาน้ำมันถุงกระดาษถาดที่คีบอะไรให้หมดเลยเตาแก๊ส2เตากระทะ2ใบอุปกรณ์แก๊สให้ทั้งหมดเครื่องสลัด1ตัวก็ 40,000 กว่าแล้วถ้าหากว่าคุณมาเป็นแฟรนไชส์ของเรามาซื้อแฟรนไชส์ของเราเราจะต้องให้คุณเรียนจนเป็นทุกอย่างประมาณเดือนหนึ่งสอนจนเป็น ต้องคุยกับตัวเอง ต้องชั่งใจดูว่าเราจะทำอะไรที่เราถนัดที่สุด ชอบที่สุด รักที่สุด แล้วทำแล้วมีความสุขที่สุด เราก็ทำตรงนั้นแหละ ไม่ต้องอาย เพราะว่าการอายเนี่ยมันทำให้เราเสียโอกาสไปเยอะเลย เพราะฉะนั้นเราคิดว่าของเราดีและคุณภาพดีและเป็นแม่ค้าเราขายของดีบริการดี สักวันหนึ่งเราก็จะต้องแบบเจริญรุ่งเรืองไม่ต้องกลัว ร้านกล้วยแขกพระราม5ของเรานะคะ ร้านนี้ตั้งอยู่ตรงแยกบางสีทองนะคะ เปิดทุกวันค่ะ ไม่มีวันหยุด 8 โมงครึ่งถึง 4 โมงครึ่งตอนเย็น ยินดีให้บริการค่ะ